ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีโอกาสได้นั่งพูดคุยกับโปรจีนครับ Atthaya Thitikul นะครับ ปีที่ผ่านมาน้องจีน สองพันยี่สิบ เป็นปีที่แปลกสำหรับนักกอล์ฟอาชีพแทบทุกคนนะโดยเฉพาะยิ่งคนที่แข่งต่างประเทศบ่อยๆ ของน้องจีนต้องถือว่าเป็นปีที่ประสบความสำเร็จมากนะ เพราะในประเทศเองแข่ง โอ้โห ชนะไม่แบ่งคนอื่นเลยค่ะ
ค่ะ ก็ถามว่าประสบความสำเร็จไหมในปีที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าใช่ค่ะ แต่ว่าจินว่าคือการแข่งที่ไทยจินรู้สึกว่าเออมันยังการันตีอะไรของจินไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเอ่อคำตอบสุดท้ายของจินก็คือไม่ได้อยู่ที่ไทยอยู่แล้ว เราก็ต้องไป แอล พี จี เอ ไป เค แอล พี จี เอ หรือไปทัวร์ที่มันสูงกว่านี้ ซึ่งจินก็ยังมีอะไรเยอะอีกมากมายค่ะ ที่จินยังต้องพัฒนาอีกเพื่อที่จะไประดับที่สูงกว่านี้ค่ะ
มีความกังวลอะไรไหมในการเล่นปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบ ในเรื่องของโควิดที่มันมาเกี่ยวข้องกับการซ้อมการแข่ง
เออ ก็จริงๆก็มีนะคะ เพราะว่าจิน เอ่อ เชื่อว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วทุกคนทั้งโลกไม่เคยพบเจอมาก่อนกับไอ้อะไรแบบนี้ แล้วก็คือมี ถ้าถามว่าแรก แรกๆก็แอบกลัวค่ะ พอหลังๆก็เลยเริ่มแบบ เอ่อ ถ้าเราป้องกันตัวเองถึงที่สุดแล้ว เราดูแลตัวเองดีที่สุดแล้ว แต่ถึงจะติดมันก็คือเป็นเรื่องของอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างหรือติดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอต่างๆนานาก็ ก็ดีค่ะ ก็ไม่ได้แบบกังวลมากจนแบบแพนิคไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด แผนการแข่งขันทั้งหลายที่เราวางให้กับตัวเอง แผนการซ้อม แผนการแข่ง โควิดไม่โควิด ต่างกันไหม
เอ่อ สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ก็น่าจะไปแล้วค่ะปีนี้ น่าจะไปแล้ว ถึง ถึงจะมีจริงก็ต้องไปแล้วค่ะ ปีนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าปีนี้มันน่าจะกลับมา continue ในการ counting ranking หลายๆอย่างหมดแล้ว เพราะว่าปีที่แล้วเรา stop ไว้ คือทุกทัวร์ก็ stop ไว้ค่ะ ก็ไม่ได้มี qualify แอล พี จี ไม่มี qualify ที่หลายๆที่ก็ไม่ได้มีเก็บแรง เพราะว่าอย่างจีนเป็น rookie ปีที่แล้วใช่ไหมคะ จีนก็ยังเป็น rookie ปีนี้อยู่
อืม
อ่า จีนก็ยังคงต้องไป European ในปีนี้แล้วค่ะ
โอเค แล้วตั้งเป้าให้กับตัวเองไหมครับว่าจบ สองพันยี่สิบเอ็ด ฉันควรจะทำเรื่องนี้สำเร็จ
อืม จริงๆว่า เอ่อ จริงว่ามันมีหลาย หลายเรื่องที่จริงก็คงตั้งเป้ากับตัวเองอยู่บ้างนะคะ ก็แต่ถ้าถึงเรื่องว่าแบบโอเคต้องแชมป์ไหม ต้องได้ Rookie of the Year ไหม ต้องได้อะไรไหมใน Ladies European Tour จริงว่าตรงนั้นนะไม่ใช่ point ของจีนที่จีนตั้งเป้าหมายว่า เพราะว่าอย่างที่บอกกับทุกๆสื่อหรือทุกๆครั้งที่จีนบอกว่า เอ่อ มันเป็นปี Rookie ของจีน ซึ่งโอเคปีที่แล้วอาจจะเป็นโปรถูก แต่จีนไม่ได้ออกนอกประเทศเลย ออกไปแค่แมตช์เดียว แล้วก็เจอโควิด รู้สึกโชคดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกจีนอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุด เพื่อจีนจะ adapt ไปใช้ในทัวร์ที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้ เพราะว่า Ladies European Tour ก็ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของทัวร์ของจีนที่จะอยู่
เราวิเคราะห์ตัวเองว่าเรามีพื้นฐานอะไรในตัวเราที่ทำให้เราเป็นนักกอล์ฟที่ดีได้
โอ้ จีนว่าถ้าสำหรับจีนน่าจะเป็นเรื่อง ความอดทนแล้วก็วินัยนะคะพูดพูดเหมือนที่จะเป็นเหมือนแบบพูดเหมือนจะอวยตัวเองแต่จริง ๆ แล้วอ่ะ จีนก็ยังมีความเชื่อมั่นในเรื่องว่าจีนก็คงจะเป็นนักกอล์ฟที่มีวินัยอยู่เพราะว่าไม่ว่าจะดึกแค่ไหนหรืออะไรแค่ไหนวันที่ฟิตเนสจีนก็ต้องตื่นมาฟิตเนสให้ได้ วันที่ซ้อมจีนก็ตั้งใจถึงที่สุดจนโอเคเล่นก็คือเล่นซ้อมก็คือซ้อมฟิตเนสก็คือฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะอดทนกับมันเพราะว่าจีนเป็น อยู่แถวบ้านใช่ไหมคะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆมันจะมีเพื่อนเล่นตลอดใช่ไหมคะพอโตขึ้นมาก็คือจีนเหลือคนเดียวจีนซ้อมคนเดียวจีนทุกอย่างคนเดียวก็เลยมีความอดทนแล้วก็มีวินัยสูงก็เลยจีนว่าน่าจะทำให้จีนไปถึงจุดนี้
โอเค ช็อตที่ถือว่าเป็นช็อตเด็ดของเราหรือว่าเกมที่เป็นเกมเด็ดของเราเลยคือแบบอันเนี้ยจุดเด่นของฉันเลยฉันฉันเจอใครฉันพอสู้ได้
ก็ <laughs> พูดยากนะคะเนี่ย แต่น่าจะเป็น น่าจะเป็น driver ป่ะคะไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลมากนะคะแต่หมายถึงว่าแบบตรงอยู่แฟร์เวย์อะไรเงี้ยอยู่แฟร์เวย์เหล็กก็เหล็กก็พอพอพอตรงอยู่ไม่ค่อยแบบหลุดไปไหนเยอะค่ะ
ตีแล้วอยู่แฟร์เวย์ เป็น strong point ของเราเลยแหละโอเค แล้วเกมที่เราคิดว่าเราน่าจะต้องเติมอีกนิดนึงอะ ไอสัดส่วนในเกมที่เราแบบเราน่าจะดีกว่านี้นิด
อันนี้น่าจะเป็นทุกอย่างเลยมากเลย <laughs> แต่ถ้าหลักๆนะคะที่ต้องเติมน่าจะเป็นลูกสั้นมากกว่าค่ะของจีนก็พวกพวกลูกชิปข้างกรีนพัตต์ยังไม่เท่าไหร่ค่ะแต่มันเป็นชิปข้างกรีนมากกว่าเพราะว่ามันเหมือนเอ่อ จีนมีลูกเล่น เยอะพอสมควรจากจากเมื่อก่อนแต่ว่าบางทีเราอาจจะยังไม่กล้าเล่นมากพอแล้วจินตนาการของจีนมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่มันแบบ advance มากพอเหมือนแบบระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจีนว่าเนี่ยต้องไปฝึกตรงนี้อยู่
โอเค ความกดดัน เราเคยรู้สึกถึงความกดดันมากที่สุดตอนไหนแล้วผ่านมันไปได้ยังไง
เอ่อจีนว่าของจีนในโปรยังยังยังไม่ได้เจอนะคะเพราะว่าก็อย่างที่บอกเพิ่งมาปีแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนเป็น
ปีแรก
amateur ก็มีเจอพวกไปมหกรรมเช่นซีเกมเอเชียนเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเอ่อเราเป็นตัวแทนของคนไทยแล้วซึ่งเอ่ออย่างแน่นอนอยู่แล้วว่าคนไทยก็ expect กับเราว่าโอเคเราต้องได้เหรียญนะยิ่งจีนแบบเป็นเหมือนไอ้นี่อยู่แล้วก็อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็เหมือนกดกดดันอยู่เพราะว่าแบบเออคิดถึงเอ่อ individual ด้วยคิดถึงทีมด้วยว่าทีมจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแบบจีนจะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนที่จะพาเหรียญกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อกดดันอยู่มากแต่ว่าพอมา คิดคิดดูแล้วจินรู้สึกว่าเอ่อเขาตั้งเป้าหมายกับเราอะถูก แต่ว่าเป้าหมายของเขามันไม่ใช่เป้าหมายของเรา
อืม
เรามีเป้าหมายของเราทุกคนมีเป้าหมายของตัวเอง ถ้าเราทำเป้าหมายของเขาไม่สำเร็จ ไม่ใช่ว่าเราทำเป้าหมายของเราไม่สำเร็จ แล้วทุกคนมีความคิดที่แตกต่างกันร้อยคนร้อยความคิดค่ะจินรู้สึกว่าเขาสามารถตั้งเป้าหมายกับเราได้แต่หมายถึงว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเป้าหมายของเขามาเป็นเป้าหมายของเราเอง
โอเค
อะไรอย่างนี้มากกว่า มันก็เลยทำให้แบบมีความคิดมีเปลี่ยนไป
Just to be clear เรากำลังพูดถึงความกดดันของการเป็นมือหนึ่ง amateur โลก
ด้วยค่ะด้วยด้วยด้วยค่ะ
ใช่ไหม
คือตอนนั้นเป็นมือหนึ่งแล้วโอเคไปแข่งซีเกมซีเกมมีเอ่อถ้าทุกคนคิดก็คือมีไม่กี่ประเทศเอง ต้องได้แบบเหรียญทองจริงต้องได้แบบสองเหรียญอย่างต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงแบบโอเค <laughs> โอเค แต่ว่าพออย่างที่บอกค่ะร้อยคนร้อยความคิดเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจในสิ่งที่เราที่เราทำได้ หรือไม่ไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจในสิ่งที่โอเคเขาตั้งเป้าหมายกับเราได้ เพราะว่าเอ่อเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วความคิดของเราก็คือเราต้องยึดมั่นในความคิดของเราเองอะคือจริงๆแล้วอาจเราอาจจะตีดีในแมตช์นั้น แต่มีคนที่ตีดีกว่าเขาเลยได้เหรียญไปอันนั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ
เป็นตัวแทนประเทศไทยมาเรียบร้อยแล้ว ในอนาคตเคยมองไหมว่าเรื่องของตัวแทนนักกีฬาโอลิมปิก ซึ่งตอนนี้กอล์ฟอยู่ในโอลิมปิกแล้ว เราเคยเล็งเป้าโอลิมปิกไว้ด้วยไหม
อยากค่ะ จริงๆต้องบอกเลยว่าการได้เล่นโอลิมปิกเป็นเหมือนความฝันหนึ่งที่จินอยากอยากอยากเล่นเนี่ยหรือแบบเป้าหมายหนึ่งที่จินเคยเคยใฝ่ใฝ่ฝันเอาไว้ในกอล์ฟนะคะเพราะว่าเหมือนการเล่นโอลิมปิกมันเหมือนแบบเป็นอะไรที่ใหญ่ที่สุดของของโลกแล้วของประเทศไทยของทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เคยใฝ่ฝันว่าอยากเล่นแล้วจินก็คิดว่าตั้งแต่กอล์ฟเข้ามาในโอลิมปิกจินว่ามันเป็นเปิดโอกาสให้ทุกคนได้รู้จักกอล์ฟมากขึ้นด้วยเพราะว่ากอล์ฟอาจจะเป็นกีฬาที่เฉพาะกลุ่มคนที่รู้ค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่เหมือนฟุตบอลที่โอเคทั่วโลกรู้ทั่วโลกเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เหมือนกอล์ฟมันอาจจะเป็นกีฬาที่ปิดอยู่ทุกคนไม่ได้รู้แบบทั่วพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
ณวันนี้เนี่ยถือว่าจีนเองก็ประสบความสำเร็จมาถึงระดับหนึ่งแล้ว ได้เป้าหมายที่น่าจะวางให้กับตัวเองมาถึงระดับหนึ่งแล้ว ในถ้าย้อนกลับไป ณวันที่มันยังไม่เป็นจริง เรายังลุ้นอยู่ว่าเราจะทำได้อย่างที่เราต้องการไหม ความฝันยังไม่เป็นจริง ความมืดมนอยู่ข้างหน้าเรา ความไม่ชัวร์อยู่ข้างหน้าเรา เราดันตัวเองต่อไปข้างหน้าเดินต่อไปได้ยังไง
เออจินต้องบอกว่าย้อนกลับไปถ้ายังไม่รู้อะไรเลยว่าทุกอย่างจะมาถึงเหมือนตอนนี้ไหมจะประสบความสำเร็จเหมือนตอนนี้ไหมจินน่าจะเป็นครอบครัวมากกว่าค่ะที่จินว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจ หลักๆหรือแรงบันดาลใจแรกที่ทำให้จีนมีทุกวันนี้ได้ เพราะว่าเหมือนเอ่ออย่างที่ทุกคนรู้ที่จีนเคยพูดไป เหมือนครอบจีนมาเล่นกอล์ฟเพราะว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว แล้วพอวันหนึ่งจีนรู้แล้วว่าโอเคจีนเป็นเสาหลักของครอบครัวก็เหมือนพอมองไปที่ครอบครัวก็คือรู้แล้วว่าเขาพร้อมที่จะ support เราตลอดเวลาเขาพร้อมที่จะเขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นเสาหลักแต่เขาคิดว่าเราเราทำในสิ่งที่เรารักแล้วมันสามารถเป็นอาชีพของเราได้ด้วยเขาก็ไม่ได้คิดถึงตัวเองซึ่ง ในวันที่จีนจะแบบเออไปดีไม่ไปดีหรือว่าจะประสบความสำเร็จเพื่อจะไปต่อดีไหมจีนว่าจีนน่าจะเอาครอบครัวเป็นหลักมากกว่า
อืมโอเค ส่วนตัวแล้วเราตั้งเป้าเราชอบตั้งเป้าแบบไหนคะคือประเมินแล้วก็ตั้งเป้าต่อไปประเมินตั้งเป้าต่อไปหรือเล็งเป้าไกลเป้าใหญ่
จีนว่าจีนมีทั้งสองเป้าค่ะ จีนมีทั้งคู่เลยเพราะว่า ถ้าถามว่าเป้าใหญ่จีนมีไหมก็คือมีก็คือการที่ จีนไม่ได้เล่นกอล์ฟแล้วคือเหมือน retire จากกอล์ฟแล้วอายุมากแล้วแล้วคือครอบครัวจีนอยู่ได้โดยที่ทุกคนไม่ต้องทำอะไรนั่นคือเป้าหมายของจีนใน ในที่สุดแล้วค่ะ แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็มีนะมันก็มีเช่นแบบโอเคปีนี้เราอยู่ Ladies Champion Tour เรา ถ้าเราเก็บ rank ได้เท่านี้เราจะโอเคเราจะได้ไปต่อเราจะได้ประเมินไปต่อหรือถ้าอยู่ใน แอล พี จี เอ Tour ถ้าได้หนึ่งแชมป์แล้วก็โอเค keep working แล้วก็ไปต่อในแชมป์ต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงว่ามีทั้งสองอย่าง
โอเคยี่สิบปีข้างหน้า มองภาพตัวเองไว้ ลักษณะไหน
อย่างที่บอกเลยค่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยยี่สิบปีข้างหน้าก็คือยี่สิบปีข้างหน้าจริงก็อายุสามสิบแปดซึ่งจริงคิดว่า <laughs> จินน่าจะเล่นใน แอล พี จี เอ Tour หรืออะไรไม่ไหวแล้วนะคะณตอนนั้น
เดี๋ยวนะ คิดว่าจะเล่นได้จนถึงอายุแค่เท่าไหร่
สามแปดเลยนะโอ๊ยเฮ้ยสามแปดมันมันเยอะมากเลยนะพี่มันจะสี่สิบแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่ไม่แน่ค่ะแต่ไม่แน่แต่จริงคิดว่าสามสิบกว่าก็น่าจะไอ้นี่แล้วเพราะว่าบางคนคือกราฟผู้หญิงมันสั้นนะคะจริงคิดว่าเพราะว่าแบบมันแต่งงานมีลูกกันด้วยแต่จริงไม่ได้คิดถึงตอนนั้นหมายถึงว่าแบบร่างกายของผู้หญิงมันไม่ทนทานเท่าผู้ชายค่ะ แต่ยี่สิบปีข้างหน้าอย่างที่บอกจริงก็ ถามว่ายังยังอยู่กับกอล์ฟไหมยังอยากอยู่กับกอล์ฟอยากจะทำอะไรเป็นประโยชน์ให้กับสังคมไทยแล้วก็ วงการกอล์ฟต่อ
ให้กำลังใจแฟนๆที่ติดตามชมอยู่หน่อยในยุคสมัยที่มันมีโควิดมารบกวนเพราะพวกเขาก็ทั้งเป็นนักกอล์ฟไม่เป็นนักกอล์ฟชีวิตเขาอาจจะมีเรื่องงานเรื่อง work from home อะไร
ค่ะก็จริงๆก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณแฟนๆนะคะที่เชียร์พวกเราทั้งจีนพี่โมพี่เมย์พี่เมียวแล้วก็พวกเรา SCG มาตลอดนะคะก็ขอบคุณมากค่ะพวกเรารับรู้ได้ถึงทุกๆกำลังใจจริงๆแล้วก็ เป็นกำลังใจให้แฟนๆทุกคนนะคะทั้งที่ไทยแล้วก็ทั้งที่อยู่ที่ต่างประเทศหรือทุกๆคนนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะก็ช่วงนี้ก็รู้กันว่ามันมีโควิดอยู่ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ stay strong นะคะแล้วก็อย่าลืมล้างมือกันบ่อยๆแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดนะคะ